ครับวันนี้ผมจะมา สาธิตหรือมาลองอทำการ swap เหรียญนะครับจาก scf main นะครับเป็น FUSD นะครับ FUSD นะครับเพื่อจะแปลงเป็น USDT แล้วก็เพื่อจะ withdraw ออกไปที่ Exchange ในและแปลงเป็นเงินบาทของไทยนะครับ เบื้องต้นเริ่มแรกนะครับ เราต้องไปที่ฟังก์ชันที่เรียกว่า scf นะครับ scf เสร็จแล้วเนี่ยเราไปที่ การแลกเปลี่ยนนะครับผม พอไปที่การแลกเปลี่ยนเนื่องจากว่าตอนเมื่อวานบริษัทได้มีการอัปเดตนะครับ อัปเดตว่ามีการปรับฟังก์ชันนิดหน่อยนะครับ เพื่อให้ง่ายและสะดวกรวดเร็วนะครับ ผมมี scf อยู่ประมาณ ห้าจุดเจ็ด นะครับ ผมก็เลยจะแลกสัก ห้าจุดหก นะครับ เผื่อไว้ ศูนย์จุดหนึ่ง เพื่อไว้เป็นค่าธรรมเนียมนะครับผม ก็ ห้าจุดหก โอเค ผมจะได้เงินมาอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบ เหรียญนะครับผม โอเคครับ ผมแลกไป ห้าจุดหก เหรียญ เอส ซี ได้เงินมา สามร้อยเจ็ดสิบ เหรียญ สิ่งที่จะลืมไม่ได้ก็คือเลขกระเป๋านะครับ เราต้องใส่เลขกระเป๋าท้องถิ่นด้วยนะครับผม เมื่อใส่เลขกระเป๋าท้องถิ่นแล้วนะครับ เราก็กดคำว่าแลกเปลี่ยนได้เลยนะครับผม เสร็จแล้วเราก็ต้องตรวจสอบเลขกระเป๋าอีกทีนึงนะครับ ที่สำคัญมากก็คือว่ากระเป๋าที่แลกเนี่ยต้องเป็นกระเป๋าเดียวกันนะครับ ถ้าคุณไม่ใส่เลขกระเป๋านะครับ เงินของคุณอาจจะหายไปเลยก็ได้นะครับผม โอเค กดขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็กดรหัสครับ โอเค เมื่อกดรหัสเรียบร้อยแล้วกดโอเคครับ นะครับ เราจะสังเกตเห็นว่านะครับ พอแลกเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับ เราต้องดูคำว่ามันอยู่ระหว่าง cross chain อยู่นะครับผม อันนี้คือแลกไปละนะครับ ถ้าไหนทำเสร็จแล้วเขาเรียกว่า ข้าม chain สำเร็จนะครับ อันนี้คือ อันนี้คือเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ผมกำลังจะแลกนะครับ แล้วเราต้องรอแป๊บหนึ่งนะครับ เพื่อให้ระบบเขาดำเนินการนะครับผม โอเคครับ อันนี้แลกกลับมาเสร็จแล้วนะครับ ข้าม chain นะครับ เร็วมากเลยนะครับ ไม่ถึง นับหนึ่งถึงสิบไม่ถึงนะครับ ก็ตอนนี้มาแล้วนะครับ ออกมาเป็น FUSD แล้วนะครับ ตอนนี้ครับ ตอนนี้เวลาอยู่ที่ สิบสามนาฬิกาสิบเก้านาทีนะครับ อันนี้คือแลกมาเดี๋ยวนี้นี่เองครับ พอเสร็จแล้วเนี่ย ผมจะแลก FUSD เนี่ยกลับไปเป็น USDT ก็กดเข้าไปที่ฟังก์ชันเดิมครับ แล้วก็กดแลกเปลี่ยนนะครับผม ทีนี้เนี่ยเราก็ไปใช้วิธีการเดี๋ยวนี้เขาปรับฟังก์ชันนะครับ เราก็สามารถจะสลับ ตรงนี้อีกทีนึงนะครับ เอา FUSD อยู่ข้างบนนะครับ มี สามร้อย เจ็ดสิบเอ็ด นะครับ แล้วเราก็มากดลูกศรตรงข้างๆนี้นะครับเนี่ยฮะจะเห็นว่าเอ่อเราจะให้เลือกนะครับเขาจะให้เลือกเป็นอะไร แล้วก็เลือกเป็น USDT ที่เป็น บี พี ยี่สิบ เลขกระเป๋าอย่าลืมนะครับ ใส่ไว้ก่อนเลยนะครับ ผมจะแลกทั้งหมดเลยนะครับ สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด สามเจ็ดหนึ่งจุดสองแปด นะครับ จะได้ทั้งหมด สามร้อยเจ็ดสิบจุดห้าสามเจ็ด เพราะตรงนี้เนี่ยจะมีค่าธรรมเนียมการข้ามเชนนะครับ อยู่ที่ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ บวกกับ เอ่อ scf นะครับผม โอเค เสร็จแล้วเราก็กดคำว่าแลกเปลี่ยนนะครับ แล้วก็กดต่อไปนะครับ เช็คแล้วนะครับ แล้วก็ใส่รหัส โอเคครับ เมื่อใส่รหัสเสร็จแล้วเราก็กดโอเคนะครับ นี่นะครับ พอกดโอเคเสร็จปุ๊บ เราก็มาตรวจสอบนะครับ นี่นะครับ อยู่ในช่วงของการ cross chain นะครับผม เราก็ต้องรอนิดนึง นี่ครับ พอเรา cross chain เสร็จปุ๊บ เห็นไหมฮะ เอฟ ยู เอส ดี หายไปแล้วนะครับ เอฟ ยู เอส ดี ที่เมื่อกี้หายไปแล้วนะครับ นะครับ แล้วก็เดี๋ยวก็จะกลายเป็น USDT แต่ตอนนี้ยังไม่มานะครับ เดี๋ยวต้องรอแป๊บหนึ่งนะครับ อยู่ระหว่าง cross chain นะครับผม
น้อย
โอเคครับ ตอนนี้นะครับมาแล้วนะครับผมนะครับ ใช้เวลาประมาณนะครับ ถ้าผมนับเมื่อกี้เนี่ยใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ วินาทีนะครับ ตอนนี้ก็ออกมาเป็นเอ่อ USDT ที่เป็น บี พี ยี่สิบ เรียบร้อยนะครับผม ตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถจะโอนออกไปที่เอ่อ Bitkub Satangpo หรือ Binance ได้เลยนะครับผม อันนี้เป็นเป็นขั้นตอนนะครับว่าเราจะมีการ cross chain ตอนนี้ตั้งแต่ระบบมีการอัปเดตเมื่อวานนะครับ รู้สึกว่าระบบจะทำการ cross chain และการ swap อะไรต่างๆเนี่ยจะเร็วกว่าปกตินะครับ ทีนี้ถ้าท่านใดติดปัญหานะครับ ผมแนะนำกดไปที่หน้าแรกนะครับ แล้วก็กดไปที่คำว่าการเลือกเครือข่ายนะครับ จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ขึ้นมาแบบนี้นะครับ เราก็กดตรวจสอบจับเครือข่าย เลือกเครือข่ายที่มีตัวเลขน้อยที่สุด ผมจะเลือกที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า นะครับ พอเลือกเสร็จปุ๊บ เราก็กดลูกศรถอยหลังไป แล้วก็ดำเนินการตามตามนี้ได้เลยนะครับผม นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเรียบร้อยนะครับผม สวัสดีครับ